ส่วนชาวบ้านหนองจานที่ได้กลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เร่งเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ พร้อมทั้งร้องขอรัฐบาลบอกว่าอย่ารับแรงงานชาวกัมพูชากลับมาอีกเลยค่ะ หลังจากที่มีการหยุดยิงแล้วนะคะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามศูนย์พักพิงก็ได้กลับบ้านกันอีกครั้ง ทีมข่าวก็ได้เข้าไปพูดคุยถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในขณะนี้ โดยที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว พบว่าชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ จึงเข้าไปสอบถาม นายฉลองและนางมาลัยสามีภรรยา เปิดเผยว่าข้าวที่ปลูกไว้ออกรวมเต็มออกรวมเต็มท้องนานะคะ แต่ว่าช่วงที่มีการปะทะกันค่ะ ต้องรีบอพยพออกจากพื้นที่ทำให้เก็บเกี่ยวไม่หมด วันนี้ได้กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็เลยเร่งมาเก็บข้าวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ พร้อมทั้งขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าชรบที่คอยดูแลความปลอดภัย แม้ว่าวันนี้จะยังไม่ไว้วางใจกัมพูชา แต่ก็นอนหลับได้เต็มตื่นมากกว่าที่ผ่านมาค่ะ
ก็ยังกล้าๆกลัวๆ
ทั้งนี้นะคะชาวบ้านบอกว่าเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ยังคงเตรียมเอาไว้ตลอดเวลาถ้าหากว่ามีการสั่งให้อพยพก็พร้อมทันทีแต่อยากจะบอกไปถึงรัฐบาลว่าถ้าเป็นไปได้ไม่ควรจะรับชาวกัมพูชาเข้ามาทำงานอีก
เขาบ่ตัวเขาบ่แม่นเขมรเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย มันจะมีผลกระทบกับแรงงานเขมรบ่พวกที่พอเลี้ยง
หมดเวลาใจดีกับชาวกัมพูชาแล้ว หากให้เข้ามาพักพิงก็จะเข้ามายึดที่ดินของชาวบ้านอีก ที่สำคัญก็คือตัวเองเคยรับชาวกัมพูชามาทำงานเลี้ยงวัว แต่กลับถูกขโมยของด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ